ดังพอไหมอ่ะ
ดังยังไม่พอเพราะบางคนปรบมือแล้วลืมกรี๊ดนะครับ
โอ้
ตอนนี้ขอเสียงปรบมือพร้อมเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย
อีกทีอีกที โอ้โหเพราะฉะนั้นตอนนี้เจอตัวจริงเสียงจริงของแพนเค้กและเวียเลยค่ะ
มาแล้ว เอาพวกเราปรบมือและกรี๊ดกันเรื่อยๆครับ
อีกรอบหนึ่ ง โอ้ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
เจอกันเช่นเคยนะครับเจอแต่ละครั้งทั้งสองคนก็สดใสเหมือนเดิมเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่งเลยค่ะเรานั่งกันเลยดีกว่านะคะ
เชิญนั่งเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับเก้าอี้จะได้สูงเท่าเวียน่
พี คะทำไมต้องขยับเก้าอี้ชิดน้องขนาดนั้นล่ะคะ
มันเป็นแผนเนี่ยครับเก้าอี้มันหมุนเองนะครับใช่ไหมครับ
โอ้ย
จริงๆต้องขอบอกว่าตั้งแต่เจอน้องสองคนนะครับตั้งแต่เล่นละครด้วยกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้น
พี่ เล่นเป็นพ่อน้องหรือเปล่า
อุ้ย
เล่นเป็นลุง
โอ้
เล่นเป็นลุงเลยตอนนี้น้องสองคนเนี่ยก็มีผลงานแบบต่อเนื่องมากๆนะครับตอนนี้ทำงาน7
ค่ะ
วันเลยไหมครับแพนเค้กครับ
ก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเรียนก่อนค่ะแล้วก็อาจจะมีถ่ายละครแล้วก็เรามีโปรแกรมจะไปเที่ยวทั่วไทยกันด้วย
ครับ
นี
นะคะ
โอ้โหแล้วเวียนะครับตอนนี้งานหนักไหมครับ
่
ครับช่วงนี้ก็มีละครสองเรื่องนะครับแต่ว่าก็ยังแบ่งเวลาเพื่อไปเที่ยวไทยกับน้องแพรและก็กับคนไทยทุกคนครับ
นี่อ่ะไหนๆพูดถึงโครงการนี้แล้วนะคะเชื่อว่าหลายคนอยากจะไปกับน้องๆกับน้องแพนเค้กกับน้องเวียแล้วนะคะก็ต้องถามถึงความรู้สึกก่อนเลยค่ะว่าที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของโครงการนี้น้องเวียของพี่ก่อนก็ได้จ้าว่าเป็นยังไงจ้า
ครับ โอ้ปลายผิดเขามาด้วยกัน
อ๋อเหรอ
น้องเวียของประชาชนทั่วไป
อ๋อเหรอขออภัยค่ะมันติดไปนิดพูดติดไปนิดนึงนะคะน้องเวียจ้าความรู้สึกของน้องเวียจ้า
ครับผม ครับจริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้เป็นตัวแทนนะฮะ ในกลุ่มวัยรุ่นนะฮะในกลุ่มวัยรุ่นที่สดใสนะครับได้เป็นตัวแทนเชิญชวนคนไทยนะครับแล้วคนต่างชาติได้มาท่องเที่ยวไทยเพราะว่าประเทศไทยของเรานะครับยังมีอีกหลายที่นะฮะที่ยังไม่เคยไปแล้วก็ยังไม่เคยสัมผัสก็อยากจะเป็นตัวแทนอยากให้เศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้นนะครับให้คนไทยเที่ยวไทยกันมากๆครับ
ครับ
แพนเค้กจ้ะ
ค่ะก็สำหรับแพนก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆเพราะว่าที่บ้านเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วนะคะเที่ยวต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอย่างที่พี่เวียบอกว่ามีสถานที่อีกเยอะแยะที่เรายังไม่เคยไปและแพนว่าที่เราจะได้มาร่วมมือกันฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวบ้านเราให้ดีขึ้นพี่นกไปมาหรือยังคะ
ครับ
ไปมาแล้วนะครับไปหลายที่มากอย่างล่าสุดก็ไปหัวหินมาแล้วก็ได้ข่าวว่าสองคนนี้เนี่ยเคยพานะครับคุณผู้ชมทางสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวประเทศไทยไปตีกอล์ฟกันมาด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วโอ้โหสนามสวยมากอย่างที่บอกมีทั้งสนามกอล์ฟทั้งที่พักหรือว่าอีกหลาย ๆ ที่ที่น่าสนใจนะคะยังไงก็เชิญชวนทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะมาเที่ยวไทยกันรับรองว่า น่าสนใจมากๆใช่ค่ะ
สนุกแน่ๆแต่เมื่อสักครู่น้องแพนเค้กบอกแล้วว่าชอบเที่ยวนะคะต้อง
ครับ
ค่ะ
ถามถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องแบบประทับใจที่สุดเลยค่ะที่ไปมาแล้วแบบอยากจะชวนแฟนๆของน้องแพนเค้กนี่แหละไปเนี่ยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเราก็ชอบไปทะเลเนาะพี่เวียส่วนใหญ่แล้วก็จะลงไปทะเลมากกว่าค่ะก็อาจจะเป็นภูเก็ตหรือว่ากระบี่
อ๋อ
ครับ
ซึ่งกระบี่เนี่ยจะเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่เราจะไปเที่ยวกันด้วย ไปไหมคะสนใจไหมคะ
ไปครับตกลงเดี๋ยวผมต้องโทร สองแบบด่วนเลยนะครับจะได้ไปกับสองคนได้ไหมครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
ครับผม
หลายทริปมากเลยเนาะไปกับน้องสองคนเนี่ย
เยอะมากค่ะ
ใช่ครับ
นะเอาเวียละจ้าเวียชอบไปที่ไหนบ้าง
ครับจริงๆผมก็เที่ยวมาตั้งแต่เด็กๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ชอบพาไปท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับก็ทะเลภูเขา ตลาดเก่าๆไปเที่ยวสถานที่ประวัติศาสตร์ที่มีนะฮะอยุธยาที่เคยไปนะครับแล้วก็ไปทะเลหัวหินเอยไปตราดเอยไปภูกระดึงจังหวัดเลย
นี่จะเที่ยวทั่ว
เยอะ
ไป
ไทยแล้วนะ
เยอะ
อุบลราช
จะครบ
โอ้โหเวี
แล้วเนี่ย
ไป
ยไปทั่วเลย
เยอะ
ไปทุกที่ครับผมไปทุกที่มาหมดเกือบหมดแล้วฮะครับผม
ชอบที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆผมชอบที่ภูกระดึงครับนะฮะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่รู้สึกพอขึ้นไปถึงอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงครับ9 กิโลเดินขึ้นไปแต่ว่าพอขึ้นไปถึงเนี่ยประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอโอ้โห
ค่ะ หายเหนื่อยเนาะ
สุดๆเลยฮะสวยมากครับผมครับ
สวยมากใช่ไหมโอ้
ครับเรียกว่าลงตัวมากเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าชอบเที่ยวใจตรงกันทั้งคู่เลยใช่ไหม
นะ
ใช่ค่ะ
ครับอย่างเวลาไปเที่ยวแล้วเนี่ยซื้อของฝากกลับมาฝากคนที่บ้านบ่อยไหมครับ
ก็มีบ้างน้องเวีย
ครับ
ซื้อเสื้อหรือซื้อของฝากประจำจังหวัดแต่ละที่อะไรเงี้ยค่ะหรือว่า
นะ
ขนมอร่อยๆตามจังหวัดต่างๆเนี่ยค่ะก็ต้องซื้อกลับมานะเดี๋ยวก็บอกไปไม่ถึง
อันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้ด้วย
อันนี้สำคัญนะคะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วเวียครับโปรแกรมต่อไปเนี่ยวางไว้หรือยังครับว่าจะไปเที่ยวไหนต่อครับ
จริงๆนะจะเริ่มที่อยุธยานะครับ
ไปตามโปรเจกต์เราเลยไหมคะไหว้พระเก้าวัด
ถูกต้องครับ ผมต้องไปตามโปรเจกต์เลยฮะ
มีใครซื้อแพ็กเกจบ้างหรือยังคะ
โอ้นี่น้อง
ครับ
มีไหมคะ
ถามเลย
มี
ซื้อหรือยัง
อ่ะแล้ว
ยกมือให้ชื่นใจไหมคะ
ตกลงผมเองเลยนะครับตอน
ดีมากค่ะพี่นก
นี้ทุกคนยกมือไม่ได้เพราะมัวแต่เล็งกล้องอยู่นะครับถ่ายรูป
อ๋อถ่ายรูป ดีค่ะเป็นกำลังใจที่ดี
คือทริปแรกที่จะไปกับทางโครงการนี้ก็คือที่อยุธยา
ใช่ค่ะ
ไหว้พระเก้าวัดนะ
ใช่
ใช่
คะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือวันที่ 10 นี้แล้วใช่ไหมครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ
10 ตุลาคม
10 ตุลาที่จะถึงนี้นะครับ
ใช่ครับ
นะคะ
สนใจก็ไปได้อย่างพี่นกเนี่ยจองทริปหนึ่งไว้เลยได้ไหม
ได้เลยอยากไปไหนคะขึ้นเหนือลง
ไปอุบลได้ไหม
อ๋อได้
อยากไปทริปนี้เพราะว่าใกล้บ้านเวียด้วยใช่ไหมขอนแก่นอุบล
ใช่ครับผม
เราไปในช่วงลอยกระทงด้วยใช่ไหม
ขอนแก่นขอนแก่น
ใช่ครับ
คะ
อันนี้ได้ขอจองไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวบุ๊กไว้เลยนะคะ
โอ้โหได้ครับถ้างั้นตอนนี้เนี่ยนะครับอยากจะให้ทั้งสองคนได้เชิญชวนนะครับ ผู้ที่สนใจโดยเฉพาะน้องๆหรือว่าประชาชนที่ในงานแถลงข่าวเราเนี่ยได้ไปเที่ยวทั่วไทยกันครับเริ่มจากฝ่ายหญิงก่อนแล้วกันน้องแพนเค้กครับ
ได้ค่ะก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะที่เราจะได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะผ่านพี่ๆสื่อทุกคนด้วยซึ่งก็การท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักนะคะยังไงก็มาช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยบ้านเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นคนไทยกันเองเนาะเราก็น่าจะได้
ครับ
เห็นสถานที่สำคัญหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในบ้านเราให้ครบซะทุกที่ก่อนแล้วกันนะคะยังไงก็เชิญชวนแล้วกันเรามีแพ็กเกจที่ดีเยอะแยะมากมายไปพร้อมๆกันค่ะ
โอ้โห เวียละครับ
ครับผมก็ จริงๆนะฮะเราเป็นคนไทยนะครับจริงๆ ประเทศไทยของเราเองก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่เรายังไม่เคยได้สัมผัสนะครับ และผมเชื่อว่าการเที่ยวไทยเนี่ยจะช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้น ช่วยคนแต่ละจังหวัดนะฮะอย่างเช่นเราไปที่นี่อาจจะมีพ่อค้าแม่ขายเขาขายของฝากอยู่
ครับ
เราไปก็ซื้อของกลับมา ก็ทำให้เขามีรายได้เศรษฐกิจไทยก็ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆผมว่าการไปเที่ยวไปเป็นครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ สำคัญนะฮะเหมือนกับว่าเรามีเวลาอาจจะ
ใช่ค่ะ
สุดสัปดาห์เนี่ยเราจะทำอะไรดีก็ไปเที่ยวไทยสิครับ ไปเป็นครอบครัวมีแพ็กเกจดีๆของททท.รอรับอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงอยากเชิญชวนทุกคนให้ท่องเที่ยวไทยกันเยอะๆนะครับ
โอ้โหเรียกว่า
อบอุ่นอย่างยิ่งค่ะ
วันนี้นะครับท่านรองจุฑาภรณ์ฟังไปก็ยิ้มไปนะครับบอกว่าเหมาะสมมากๆนะครับรวมไปถึงท่านนายกสมาคมด้วยนะครับก็เมื่อกี้ผมเห็นแอบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายด้วยใช่ไหมครับ ครับนี่เป็นคู่ที่เหมาะสมมากท่านใดสนใจก็สามารถโทรไปที่1672ได้แต่ทั้งคู่ยังไม่ไปไหนเพราะเดี๋ยวช่วงท้ายจะมามอบรางวัลด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ให้เวลาพักผ่อนก่อนแล้วก็ให้เราเนี่ยได้ส่งข้อความกันก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับ
ค่ะขอบคุณในช่วงนี้ค่ะสำหรับแพนเค้กและเวียนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันค่ะ
เอาพวกเราขอเสียงกรี๊ดหน่อย เชิญพักผ่อนก่อนนะครับ
ขอบคุณมาก